ดูสิ แห้งๆทั้งนั้นเลย แห้งๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โห แห้งแบบเนี้ยมันไม่หนักค่ะ โอ้โห ว่าไงลูก เดี๋ยวจะเอาส้มให้เขาค่ะ ตาม เดี๋ยวจะนั่งบนขอนนี่ดูที่เขาจะตามมาไหมอ่ะขึ้นมานั่งบนขอนด้วยกันมาแล้วคูณมามานั่งบนขอนนะมาขึ้นมาขึ้นมานั่นขึ้นมาจริงอ่ะแล้วมานี่มาลุงอ่ะมามานั่งมาเอ๊ะโอ้ยเชื่องมากมาลุงอ่ะ โอ้ยอย่ากัดนะอย่ากัดนะไม่มีอะไรไม่มีให้มีไม่มีลูกไม่มีไม่มีไม่มีมีแต่อันเนี้ยอ่ะ นั่นไปละมานี่มาลุงอ่ะ น้องมา น้องมา <laughs> ไปแล้ว มาเร็วมา มานี่ มานี่ <laughs> โอ้โหไปแล้ว มามานี่มา พอรู้ว่าไม่มีก็ไปเลยมาดูที่ เล็บยาวๆถุงขาดเลย มาน้องมามานี่มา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 นี่มามามา <laughs> มานี่มามาเร็วมามามาเร็วมา มามีในเป๋านะมามามีหนมในเป๋านะมาเร็วเนี่ยมา มาแล้วมาเนี่ย ไม่มาเนี่ย มีในเป๋านะมาแล้วมามา อันนี้อ่ะ นี่ รู้อีก <laughs> มาแล้วมา มา โอ้โหพอรู้ว่าไม่มีไปเลยค่ะ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะเนี้ย ไปจริงๆแล้วด้วย <laughs> ดูท่าเดิน ไปไหน ไหนบ้านเราอยู่ตรงไหนหรอ นั่นน่ะดูท่าเดินไหนมา ไม่เอาแล้วค่ะกลัวเขาโกรธเอ้ยเดี๋ยวกลัวโกรธเดี๋ยววิ่งวิ่งมากัดไม่เอาแล้ว โอ้โห <laughs> ไปละ นึกสิเขาจะไปไหน แมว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  แมว แมวเมา เมา มามา ไปแล้ว โอ้โห พอไม่มีให้ไปเลยค่ะ ไปแล้ว คิดถึงจังเลย โอ้ ดูสิ กอเบ้อเริ่มเลยค่ะเนี่ย กอใหญ่มากค่ะ จากตรงนี้นะคะเนี่ย จากตรงเนี้ย ยาวไปถึง ถึงตรงนู้นเลยค่ะ กอใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าว่า ว่ายังยังจะมีให้เห็นอยู่ นี่ถึงได้บอกนะคะว่าถ้ามีเวลาเนี่ย ถ้ามีเวลาเดินนะคะ แต่ต้องใช้เวลามากจริงๆนะคะ ที่จะเจอเห็ดแม่ไก่แต่ละกอในช่วงนี้เพราะว่าแม่ไก่ เริ่มวายแล้วค่ะ ไม่แก่นะคะ แต่จะยังไม่ตัดจะรอให้ก็เดินหาเห็ดยาไปเรื่อยๆ แล้วดูสิเนี่ยมันเห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ มันจะมีเห็ดแปลกๆอยู่ ลักษณะคล้ายเห็ดนางรมเลยค่ะ คล้ายเห็ดนางฟ้าน่ะ เหมือนมากเลยค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าสีเขาน่ะ ไม่เคยเห็นเลยนะคะเนี่ย ไหนลองดมดูสิ อืมกลิ่นเหมือนเห็ดนางรมเลย แล้วดอกใหญ่มากค่ะ ดอกเนี้ย ดอกเนี้ยใหญ่มาก ดูสีเขาค่ะ แล้ว ตรงนี้อีกนะคะ นี่ ดอกว่าเริ่มเลย ต้องเรียกให้พี่เขามาดู เหมือนเห็ดนางเหมือนมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ยังยังไม่ได้ให้ดูข้างล่าง เนี่ย เป็นกลีบเหมือนนางรมเหมือน oyster เลยอ่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนเลยค่ะ ดอกใหญ่มาก นี่อีกนะคะนี่ นี่ ถ้าใช่เนี่ยยำได้เลยนะเนี่ยสามกอเนี่ย ถ้าใช่แล้วยำได้เลยอ่ะ ยังเขายังมีเชื้อของเขาอยู่นะคะ ที่ติดอยู่บนขอน จะยังไม่เก็บรอพี่เขาก่อน แต่ก็คิดว่าคงเก็บ คงเก็บใส่ถุงไปไปศึกษา ค่ะ เยอะเหมือนกัน ไหนดูข้างนี้สิ เหมือนมากเลยเหมือนเหมือนเห็ดนางนางรมมากเลยค่ะ เพียงแต่ว่าสีไม่เหมือน จะเก็บละ โหไม่มีมีด เดี๋ยวขอหยิบมีดก่อนนะคะ ต้องใช้มีดละ งั้นเอาอันอันเล็กนี้ก่อน เอาดอกเล็ก เนี่ยค่ะเหมือนมากเลย เอามีดพี่เขา เหมือนจริงๆ อ๋อ เหนียว เหนียว นึกว่าจะดึงได้ ดึงไม่ได้ เหมือนเหมือนเห็ดขอนเลยค่ะ อ๋อ ดึงยากเหมือนกันนะ เหนียวค่ะ พี่อย่าเพิ่งเก็บ ขอทำคลิปค่ะ
โอ้จะทำให้หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นึกว่าทำแค่อันนิดเดียว
ไม่ใช่
อืมไม่ดึงก็ออก
โห เหนียว โอ้โห ดูนี่ ตัวลิ้นหมาค่ะ ลิ้นหมามากิน คิดว่านางรม คิดว่า oyster นั่นแหละค่ะ ใช่แน่เลย บ้านเรายังมีเลยสีเนี้ย oyster น่ะ นะคะ มีรอยทากกินข้างหลัง โห แย่งทากอีกแล้ว ดึงไม่ได้นะคะ เหนียวเหนียว เหนียว ไม่ ไม่ใช่ว่าเหนียว เหนียวเป็นยางนะคะ หมายถึงว่าติด ติดตรงเนี้ยแน่นเลย ดึงไม่ได้ อืม โห สวยนะเนี่ย เดี๋ยวตัดต้นนี้ก่อน แล้วกลับมาดูสงสารทากลิ้นหมาตัวเนี้ย นี่ค่ะ นี่แก่จัดแล้ว อ๋อ นู่นน่ะ ดู ดูโคนเขา ดูนั่นค่ะ น่ะ ใหญ่ขนาดเนี้ย ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ก็เก็บไปก่อน โหดู นะคะ แต่กลิ่นคล้าย กลิ่นคล้ายค่ะ อมน้ำฝนตก นะคะ ดูน้ำ ดูน้ำ นะคะ ดูสิ นั่นค่ะ อุ้ย ไส้เดือน โห งั้นอันนี้ไว้เอา สวยจัง เนี่ยต้องบีบน้ำออกค่ะ อืม นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บอันนี้ขอถ่ายรูปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มาเจอนางรมอยู่ขอนเดิมของปีที่แล้วค่ะ ดูสิ ตัดมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ยังมีดอกอ่อนๆอีกเยอะมากเลยค่ะ นี่แค่นี้กับว่าแม่นเบาๆนะ หิวนักคือกันเด้ค่ะ ยังอ่อนๆอยู่ เบิ่งสีงามว่ะ <laughs> สีงามหลาย